Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน หัวข้อในวันนี้คือ สระไอในภาษาอังกฤษเขียนยังไงได้บ้าง ไปดูกันเลย ทุกคนรู้ไหมคะว่าสระไอในภาษาอังกฤษเขียนได้หลายแบบมากเลย แต่ถ้าเราจับประเด็นได้นะคะว่าเขาเขียนยังไงบ้าง เราจะสามารถอ่านได้ง่ายขึ้นค่ะ หลักๆเลยสระไอในภาษาอังกฤษที่พบเจอบ่อยๆเลยนะคะ จะมีอยู่สี่แบบด้วยกันค่ะ ถ้าเราเห็นไอตัวเดียวอยู่ในคำศัพท์นะคะ มันจะไม่ได้ออกเสียงไอนะทุกคน มันจะออกเสียงอี เพราะไอมันออกเสียงอีค่ะ แต่ถ้าเราเจอรูปแบบสระไอ C แบบนี้นะคะ รู้ไว้เลยว่ามันออกเสียง I แบบแรกคือ I แล้วก็มี E ตบท้ายค่ะ แบบที่สองคือ I E ติดกัน แต่ไม่มีตัวสะกด แบบที่สามคือ I G H เราจะไม่ออกเสียง G H นะคะ แต่เราจะออกเสียงสามตัวนี้เป็นสระไอตัวเดียวเลย และสุดท้ายคือตัว Y ค่ะ เราไปเจาะลึกแต่ละ I กันดีกว่าค่ะ I แรกนะคะเป็น I แล้วก็มี E ค่ะ เป็นสระไอที่มีตัวอักษรหรือตัวสะกดนะคะ มาคั่นตรงกลางระหว่าง I กับ E นะคะ เราจะต้องออกเสียงตัวอักษรนั้นๆด้วยนะคะ เช่น สองคำนี้ค่ะ คำแรก N I C E ตัว C นะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดจะออกเสียง S เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ เราจะออกเสียงตัว N ก่อนนะคะ ไล่ไปถึงข้างหลังเลย คือ N eyes nice nice คำที่สองค่ะ ตัว K K K I T kite kite เราจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้น สระไอ และตามด้วยเสียงตัวสะกดค่ะ ไปดูตัวอย่างของคำศัพท์ที่มี I E แบบนี้กันดีกว่า Bike bike จักรยาน bite bite กัด lime lime มะนาว hide hide ซ่อน pipe pipe ท่อ dive dive ดำน้ำ คำนี้ตัว V เป็นเสียง V นะคะ V เป็น for fun นะคะ nine nine เก้า time time เวลา Ripe, ripe สุก Kite, kite ว่าว Slide, slide ลื่น Smile, smile ยิ้ม คำนี้สะกดด้วยตัว L นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงออกเสียงตัว L ด้วยนะคะ White, white สีขาว Knife, knife มีด Prize, prize รางวัล I แบบที่สองคือ I E ติดกันค่ะ แต่ไม่มีตัวสะกดตามหลังนะคะ ตัวนี้บางครั้งเราจะได้ยินเป็นเสียงสระไอค่ะทุกคน ตัวอย่างเช่น D I E D I die P I E P I pie pie ตัวอย่างเช่น Lie, lie โกหก Pie, pie ขนมพาย Tie, tie เนคไท Die, die ตาย Flies, flies แมลงวัน ต่อไป I แบบที่สามคือ I G H หลายคนเห็นตัว G H ไปอยู่กับสระหลาย ๆ ตัว โดยเฉพาะตัว I เนี่ยจะรู้สึกตกใจ ไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้าเห็น สาม ตัวมาด้วยกันแบบนี้ ออกเสียงไปเลยว่าสระ I นะคะ ถ้ามีตัวสะกดตาม I G H ก็จะต้องออกเสียงตัวสะกดนั้นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สอง คำนี้นะคะ คำแรกจะออกเสียงเป็น f I t fight fight คำที่สองนะคะ H I G H คำนี้จะไม่มีตัวสะกดตามหลังสระ I เพราะฉะนั้นเราก็ออกแค่ว่า h I high high ไปดูตัวอย่างค่ะ Bright, bright สว่าง Flight, flight การบิน High, high สูง Night, night กลางคืน Light, light แสงสว่าง Thigh, thigh ต้นขา Right, right ถูกต้อง Fight, fight ต่อสู้ Sight, sight สายตาหรือการมองเห็น เสียงสระไอสุดท้ายนะคะ พิเศษหน่อยค่ะ เพราะไม่ได้ใช้ตัวอักษร I เลยค่ะ แต่เป็นตัว Y ปกติตัว Y ถ้าเป็นพยัญชนะต้นจะออกเสียงเยอะ แต่ถ้า Y อยู่หลังพยัญชนะต้น และคำคำนั้นมีพยางค์เดียวจะออกเสียงเป็นสระไอหรือสระไอค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสองคำนี้ M Y M I my หรือ C R Y cr I cry พอจะมองภาพออกใช่ไหมคะทุกคน ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าเราจะเจอตัว y ที่เป็นสระไอแบบไหนบ้าง My my ของฉัน cry cry ร้องไห้ by by โดย ข้าง fry fry ทอด dry dry ตากแห้ง shy shy ขี้อาย Why why ทำไม fly fly บิน reply reply ตอบ July July กรกฎาคม และนี่ก็คือสระไอในภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณน้องๆที่แนะนำคอนเทนต์นี้เข้ามานะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลย อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ